ระทึกดาวเคราะห์น้อยไซส์ยักษ์ย้ายพุ่งผ่านโลกเร็วจัด 90,000 กม.ชั่วโมง นาซาเผยมีดาวเคราะห์น้อยไซส์ยักษ์ย้ายขนาดน้องๆมหาพีระมิดแห่งกีซาพุ่งผ่านโลกด้วยความเร็วจี 90,000 กม.ชั่วโมงระทึกดาวเคราะห์น้อยไซส์ยักษ์ย้ายพุ่งผ่านโลกเร็วจัด 90,000 กม.ชั่วโมงองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ นาซาเผยมีดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เกือบจะเท่ากับมหาพีระมิดแห่งกีซาโคจรพุ่งผ่านโลกด้วยความเร็วถึง 56,000 ไมล์ต่อชั่วโมง 90,123 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเร็วกว่ากระสุนปืนถึง 65 เท่า ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ดวงนี้ ซึ่งมีขนาดความยาวถึง 120 เมตร ถูกนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อเรียกว่า 2024 JZ ได้โคจรพุ่งผ่านโลกเมื่อ 9 พฤษภาคม 2567 ตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐ และถึงแม้ดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ ได้ถูกนักวิทยาศาสตร์ของนาซาจัดให้เป็นวัตถุใกล้โลก แต่พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหลบภัยในบังเกอร์ เพราะกลัวว่ามีโอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะพุ่งชนโลก เพราะเส้นทางโคจรของดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ มีระยะห่างจากโลก 4.2 ล้านกิโลเมตร การโคจรผ่านโลกของดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ ในวันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องกังวล เพราะไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องวิตกเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ ดร.เอ็ดเวิร์ด บลูเมอร์ นักดาราศาสตร์อาวุโสประจำหอดูดาวรอยัลกรีนวิชกล่าวกับเมลออนไลน์ ทั้งนี้นาซาระบุไว้ว่าวัตถุใกล้โลก นีโอส มีทั้งดาวหางและดาวเคราะห์น้อยที่ถูกแรงดึงดูดจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ใกล้เคียงผลักเข้าสู่วงโคจรและเข้ามาในบริเวณใกล้กับโลกของเรา โดยมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็งที่มีอนุภาคฝุ่นฝังอยู่โดยดาวหางมีต้นกำเนิดจากการก่อตัวนอกระบบดาวเคราะห์ที่เย็นเยือกส่วนดาวเคราะห์น้อยมีต้นกำเนิดในระบบสุริยะของเราที่มีความอุ่นกว่าและโคจรระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี